ครับ ฮอดแล้วคือเก่าครับผม สกายวอล์คเชียงคานครับผม ผมถ่ายให้เห็นบรรยากาศเช้าๆ เด้อครับเด้อ ครับผม ครับ มาเด้อครับ ครับผม มาแล้วก็เอารถไปจอดลานจอดรถเด้อครับเด้อ ผมสิถ่ายเห็นพุ้นครับผม ค่ารถโดยสารขึ้นไป 60 บาทเด้อ อย่าขับรถขึ้นไปเด้อ ตำรวจจับเด้ <laughs> เงินกระจาย เงินกระจายครับ แหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับผม สกายวอล์คเชียงคาน จังหวัดเลย มาเด้อครับเด้อ ครับ ผมสิถ่ายเห็นครับผม ผมก็สิขึ้นไปคือกันล่ะครับผม รอกินข้าวก่อนครับผม ครับ รถเฮ็ดถนนก็มาพอดี โอ้ เขาสิไปบุกภูเขาพุ้นละวานี่ ทางขึ้นบ่ได้ รถไปแล้วครับผม ไปเห็นระบบไฟ ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เห็นเด้อครับเด้อ ทางขึ้น ทางขึ้นชันอยู่ครับผม เขาเอารถในพื้นที่ขึ้นไป ครับ สูงสูง เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เห็นบรรยากาศเด้อครับเด้อ ครับ ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับ